Great Wall Motor พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64 นี้ โดยมาภายใต้แนวคิด สวัสดี Thailand Experience Your New XEV World สำหรับ Great Wall Motor นั้นเป็นบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน ที่ได้เข้าซื้อโรงงานประกอบของ General Motor ที่จังหวัดระยอง ล่าสุดประกาศพร้อมดำเนินธุรกิจในไทยแล้ว และนอกจากการประกาศนโยบายและแผนธุรกิจในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64 แล้ว เรายังอาจจะได้เห็นการเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกที่จะประเดิมเข้าทำตลาดในประเทศไทยด้วย ซึ่งทุกสื่อต่างเห็นพ้องกันว่าน่าจะเป็น haval h6 อย่างแน่นอน เนื่องจาก haval h6 นั้นเป็นรถอเนกประสงค์ที่ขายดีที่สุดของค่าย การันตีด้วยยอดขายกว่า 3 ล้านคันทั่วโลก และเป็นรถยนต์ที่ติดท็อป 10 SUV ของโลกติดต่อกันถึง 5 ปีซ้อน สำหรับ haval ที่คาดว่าจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยนั้น น่าจะเป็น All New haval h6 ที่จะเป็น Generation ที่ 3 มาพร้อมกับตัวถังยาว 4,653 มิลลิเมตร กว้าง 1,886 มิลลิเมตร สูง 1,730 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 2,738 มิลลิเมตร ซึ่งจะเทียบชั้นในพิกัด CSUV โดยคู่แข่งหลักในไทยก็จะมี Honda CR-V MG HS และ Mazda CX-5 เป็นต้น สำหรับขุมพลังขับเคลื่อนนั้นในรุ่นปัจจุบันจะมีให้ 2 ทางเลือกคือ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้า พร้อมแรงบิด 280 นิวตันเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 187 แรงม้า พร้อมแรงบิด 340 นิวตันเมตร ทั้งสองเครื่องยนต์ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนในรุ่นที่จะทำตลาดในประเทศไทยนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกไหน หรืออาจจะมาทั้งสองเลยก็ได้ ส่วนด้านระบบความปลอดภัยและระบบอำนวยความสะดวกนั้น เนื่องจากเป็น First Impression เชื่อว่าทาง GWM จะจัดมาให้อย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างแน่นอน เพื่อจะดึงความสนใจจากเหล่าลูกค้า และเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจให้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น เนื่องจากเป็นแบรนด์ใหม่ในตลาดเมืองไทย และเพื่อจะดึงลูกค้าจากกลุ่มเจ้าตลาดเดิม เราคาดว่า GWM อาจจะตั้งราคาของ haval h6 ไว้เริ่มต้นประมาณ 700,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แน่ชัด รวมถึงการเปิดตัวรถยนต์รุ่นอื่นๆ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยนั้น ต้องรอติดตามกันอีกทีในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64 ที่จะถึงนี้ เป็นยังไงบ้างครับ มีใครรอ haval h6 หรือรถยนต์ไฟฟ้าออร่าจากค่าย GWM อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ